สวัสดีนานาทุกท่านด้วยละกันครับผมสอบถามโต๊ะวางเครื่องเสียงเข้ามานะครับถามว่าขาแยกขายให้ไหมแยกนะครับพี่น้องท่านใดที่มีกระดานหรือจะไปตัดกระดานใส่เองก็ได้นะครับงานเป็นสแตนเลสครับผมขนาดเมตร20 60 สูง 80 ขาปรับระดับได้มีแป้นให้อย่างดีเป็นเลสนะครับไม่ใช่เหล็กชุบตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมน้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะไม่หนักนะครับผมแข็งแรงทนทานสวยงามรับน้ำหนักได้เยอะท่านใดที่อยากได้เฉพาะขาวันนี้ก็เอามาจัดให้นะครับแยกขาได้สนใจโทรมานะครับ 0895775451 ขาวางเครื่องเสียงหรือว่าขาโต๊ะเนาะตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับตัดกระดานเม็ด20 60นะครับตัดกระดานเม็ด20 60เอาไปใช้งานกันในราคา 1,250 บาทรับเองนะครับใครที่จะให้จัดส่งค่าจัดส่ง100 บาทครับผมขาโต๊ะสเตนเลสแยกขายนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็กริ้งกรางทักทายเข้ามาได้ครับผมอยากได้ขาโต๊ะแข็งแรงงานเป็นสเตนเลสสวยๆชิ้นงานเป็นมือหนึ่งนะครับตัวนี้รับประกันความสวยหากระดานใส่กันเอาเองแล้วกันครับ60 เมตรยี่